นักบินฝึกหัดหญิงของกองทัพอากาศจีน ห้า คน จบการฝึกการบินเดี่ยวครั้งแรกด้วยเครื่องบินขับไล่ เจ สิบเอ็ด บี ทั้ง ห้า คนมีอายุเฉลี่ย ยี่สิบสาม ปี มาจากโรงเรียนการบินซีอานของกองทัพอากาศจีน หลักสูตรการบินกำหนดให้ทำการบินจากสนามบินทางตะวันตกเฉียงเหนือ ไปยังจุดหมายที่กำหนด มีภารกิจบินซ้อมรบ บินด้วยความเร็วต่ำ บินผาดแผลง นักบินบอกว่าการบินเดี่ยวเป็นการซ้อมรบการบินเพื่อเป็นการทดสอบสมรรถนะการบิน และฝึกทักษะยุทธวิธีการรบทางอากาศ ในระหว่างการบินทดสอบ นักบินฝึกหัดหญิงจะต้องขับเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง จำลองการลงจอด บินอย่างมียุทธวิธีตามสถานการณ์ ครูการบินของกองทัพอากาศกล่าวว่า พวกเธอบินเดี่ยวครั้งแรกได้ยอดเยี่ยมมาก ถือเป็นการจบการฝึกบินเครื่องบิน เจ สิบเอ็ด บี อย่างสมบูรณ์ หลังจากเที่ยวบินเดี่ยวครั้งแรก นักบินฝึกหัดหญิงทั้ง ห้า คน ยังมีการฝึกรูปแบบอื่นเช่น ฝึกบินหมู่ ถือเป็นการจบหลักสูตรฝึกบินในปีนี้ นักบินฝึกหัดหญิงได้กล่าวว่า นับเป็นบททดสอบที่สำคัญในการเป็นนักบินหญิงกลุ่มแรกของเครื่องบินขับไล่ เจ สิบเอ็ด บี ที่พิสูจน์ให้เห็นว่านักบินหญิงสามารถทำการบินเครื่องบินขับไล่ได้ไม่แตกต่างจากผู้ชาย ขณะที่รองผู้บัญชาการสถาบันการบินซีอานได้กล่าวว่า นักบินหญิงมีข้อได้เปรียบในการบินเครื่องบินรบ ที่มีความรอบคอบ มีความละเอียด หลังจากนี้จะมีการฝึกทักษะและการควบคุมการบินที่ซับซ้อนมากขึ้นต่อไป